สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนพี่น้องนักลงทุนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับร้อยกว่าไร่นะฮะเขาพระงามจังหวัดลพบุรีนะครับ พร้อมอาคารโรงงานสิ่งปลูกสร้างนะครับ ตอนนี้ต้องการขายนะครับ ต้องการขายนะฮะ ราคาสนใจนะครับ inbox ด่วนนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวที่ดินกันนะฮะ
นี่ออกนะครับ นี่เราจะออกจากหน้าโรงงานไปถนนใหญ่นะครับ นี่ นี่จะเป็นหน้าโรงงานนะครับ นี่จะเป็นทางเข้าถนนสี่เลนนะครับ นี่จะเป็นเสาไฟฟ้าไฟสามเฟส อันนี้ก็จะเป็นอาณาเขตที่ดินนะครับ ก็จะมีบ่อพักตรงนี้ นี่ครับ ที่ดินก็จะเป็นเสาใหญ่ๆนะครับ เขตที่ดินนะครับ นี่ อันนี้ก็ เป็น ทางออกนะฮะนี่ครับ นี่ครับ เป็นป้ายโรงงาน อันนี้ก็เป็นภูเขานะครับ อันนี้ก็เป็นป้อมยาม ครับ ของ ถนนใหญ่นะครับ มาแล้วสุดแล้วครับ ถนนสุดแค่นี้แหละครับผม โอเค สวยงามนะครับ
ฝากถึงพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี นะครับ เพื่อนพี่น้องนักลงทุนนะฮะ ท่านไหนที่สนใจนะครับที่ดินแปลงสวยๆนะฮะทำเลดีๆนะครับ ก็ ติดต่อมาทาง inbox ได้เลยนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ ติดทรัพย์โดยตรงนะครับ ติดทรัพย์โดยตรงนะฮะ ราคาคุยกันได้นะครับ สนใจที่ดินแปลงสวยๆทั่วไทยนะครับ ช่วงนี้ ยุคโควิดนะครับ เก็บของดีๆไว้ในพอร์ตนะฮะ รวมถึงนะครับนักลงทุนที่ รับจำนองขายฝากนะครับ ตอนนี้เรามีหลักทรัพย์อยู่เยอะพอสมควรนะครับ ท่านไหนรับก็ inbox มาเลยนะฮะ มาคุยกันนะครับ สำหรับ สมาชิกเพื่อนพี่น้องนะครับที่ซื้อของทำมาค้าขายร่วมกับเรานะครับ เดี๋ยวเรามีทริปพากินพาเที่ยวฟรีๆนะครับ ไปสนุกสนานสมาคมกันนะครับ ชิลๆนะฮะ พบปะสังสรรค์รู้จักกันไว้นะครับ ในการต่อยอดค้าขายธุรกิจร่วมกันนะครับ สนใจที่ต่องานโฆษณานะครับ รีวิวอสังหาริมทรัพย์ รีวิวธุรกิจต่างๆนะครับ รีวิวสถานที่นะฮะ inbox ได้เลยนะครับ